Thirsty?
Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon.
Club Friday. สวัสดีค่ะ เจอกันใน Club Friday นะคะดีเจพี่อ้อยค่ะดีเจพี่ช็อตค่ะ Club Friday วันนี้เราคุยกันในชื่อตอนว่าคนโคตรน่าสงสารค่ะ ดังนั้นใครที่ฟังในตอนนี้มีเรื่องราวในประเด็น โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อเขื่อนนะครับ
ค่ะ คุณเขื่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะเรื่องของคุณ
คือว่าเรื่องราวของผมอะครับ อยู่กับน้องสาวมาด้วยกันตลอดครับ โดยที่น้องสาวของผมสติไม่ค่อยสมประกอบมาตั้งแต่เกิดครับ พ่อแม่ผมก็ตายตั้งแต่อายุผม10 ขวบ ทำให้ผมรับหน้าที่ทุกอย่างในครอบครัวมาคนเดียวโดยตลอดนะครับ ครับครับ ของก็ส่งถึงแล้วนี่ครับ มีปัญหาอะไรอีกครับ อ๋อ ครับครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปครับ ฝน ทำไมไม่รอพี่เลี้ยงมาก่อน ดูซิเลอะหมดเลย
พี่ชายว่างๆพาน้ำฝนไปเที่ยวบ้างสิ
เอ้า ทำไมปลามาสายจังล่ะ
โทษทีพี่วันนี้ช่วยแม่เก็บร้านอ่ะ
อ๋อ งั้นฝากดูแลน้ำฝนหน่อยแล้วกันพี่ไปละ
ได้ โอเคโอเค
ของก็ส่งครบแล้วนะครับหัวหน้า
ของส่งครบดีมากถึงมือลูกค้า
ครับ
แต่ตำรวจเริ่มรู้แหล่งยาของเราแล้วนะ นั่นหมายความว่าตำรวจเริ่มสงสัยว่านายเป็นคนส่งยา
หมายความว่าไงครับหัวหน้า
แต่ถ้าตำรวจรู้ว่านายเป็นคนส่งยา ถ้านายพลาดถูกจับ ฉันก็จำเป็นต้องสั่งเก็บนาย
ไม่นะครับหัวหน้า อย่าเลยครับ
กลับไปซะ กลับไปซะ
เอาปาจะรีบไปไหนล่ะ
แม่ปาป่วยที่โรงพยาบาลอ่ะปาต้องรีบกลับนะ
เออได้
ค่ะ ปาอาจไม่ได้มาดูฝนหลายวันนะคะ
เออได้ ฮัลโหลนะครับ คือว่าพี่เลี้ยงของฝนนะครับ เขาจะไป เยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะครับ ผมฝากน้ำฝนไว้กับน้าสัก2-3 วันได้ไหมครับ
เขื่อนก็รู้นะว่านาต้องทำงานเลี้ยงลูกและดูแลครอบครัวหนักแค่ไหนอ่ะอย่าฝากฝนมาเป็นภาระนาได้ไหม
แต่ฝนก็เป็นหลานของน้านะครับ
แค่นี้นะเขื่อนหวังว่าคงจะเข้าใจ
น้า
อย่าฝากฝนมาเป็นภาระนาได้ไหม
พี่ชาย น้ำฝนอยากไปเซเว่นอยากไปเซเว่น
โถ่เว้ย ไปน้ำฝนไปเซเว่นกัน
เย้ พี่เมื่อไหร่จะถึงเซเว่นสักที
ไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะ รับลง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
รู้ว่ามึงขายยาเว้ย
เฮ้ย
แล้วทำไมวะเก็บมึง
เฮ้ยอย่านะอย่าตาย
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น
มาช่วยน้องหน่อย
เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ
วันนั้นเป็นวันที่ผมคิดได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมคือน้องของผม แต่ว่าตอนนี้มันก็สายเกินไป ผมทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมด้วยตัวของผมเอง ด้วยการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผมคิดว่าผมจะตัดขาดกับสิ่งไม่ดีพรรค์นั้น ไปตลอดชีวิตของผม
ค่ะคุณเขื่อนคะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็ยังไม่สายสังคมให้โอกาสคนกลับตัวเสมอ เรารู้ว่ายาเสพติดให้โทษทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แล้วก็อย่ากลับไปเดินทางนั้นอีก วันนี้เราเดินทางสายใหม่แล้วก็ขอให้คุณเขื่อนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
แต่ถ้าผมไม่คิดหาเงินทางลัดตั้งแต่แรก วันนี้ผมก็คง ได้ไปยืนหน้าเซเว่นกับน้องของผมแล้วล่ะครับ
เช้านี้รับอะไรดีคะ